ทุกคนเคยเจอพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังอยู่ในความสัมพันธ์ toxic กันบ้างไหมคะ คือที่เรามาตั้งคำถามเนี่ย เพราะว่าเมื่อวันก่อนเว้ยเราไปถ่าย feed Reddit ใช่ปะแล้วเราเจอกระทู้หนึ่งที่เขามาตั้งคำถามว่าอะไรคือสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบแบบเยอะมากๆ และแต่ละคอมเมนต์นะเรารู้สึกว่าน่าสนใจทั้งนั้นเลย ก็เลยอยากจะมาแชร์ แล้วก็ชวนทุกคนคุยกัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่า คอมเมนต์เนี้ยเขามาแชร์ประสบการณ์สัญญาณ red flag ที่เขาเจอมาตอนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะคะ โอเค เขาก็มาแชร์ไว้ 7 ข้อ เดี๋ยวเราจะขออ่านให้ฟังเลยละกันเนาะ อย่างแรกเลยก็คือ แฟนของเขามักจะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายจนทำให้เขารู้สึกว่ากังวล และต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้แฟนพอใจมากกว่าเดิม ในทุกครั้งเลยที่ต้องคุยกันหรือว่าต้องเจอกัน อย่างที่สองนะคะก็คือ เวลาแฟนทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเสียใจหรือว่าไม่มีความสุขเนี่ย แฟนจะชอบแก้ตัวว่ามันเป็นแค่เรื่องตลก หรือไม่ก็บอกว่าเนี่ยมันเรื่องแค่นี้เอง เธอคิดมากไปหรือเปล่า หรือว่าเรื่องแค่นี้เองทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วย จนทำให้เจ้าของคอมเมนต์เนี่ยเขารู้สึกว่าสงสัยในตัวเองแบบคิดว่า เอ้ยหรือว่าฉันเป็นคนผิดจริงๆนะหรือว่าแบบมันเรื่องเล็กแค่นี้เอง แต่ว่าฉันทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งวิธีเนี้ยทางจิตวิทยาเขาจะเรียกว่าการ gaslighting เว้ยซึ่งเราว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้มันก็คือการทำให้เหยื่อหรือว่าแบบใครบางคนเนี่ย เขารู้สึกว่าสงสัยในตัวเองว่าฉันทำผิดหรือเปล่าวะทั้งที่จริงๆอ่ะเราอาจจะไม่ได้ทำผิดหรือไม่ได้คิดมากไปเอง แต่มันคือเกิดจากการที่อีกฝ่ายนั้นอ่ะเขาทำจริงๆ แล้วเขาพยายามปั่นหัวเรา ให้เรามีความสงสัยในตัวเอง โอเค ต่อไปนะคะ อย่างที่สามก็คือแฟนมักจะไม่ชอบให้ไปหาเพื่อนโดยที่ไม่มีแฟนไปด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่แฟนก็มักจะพยายามทำลายมิตรภาพ เช่นทำตัวแย่ๆใส่เพื่อนเรา หรือมักจะโผล่ไปแบบสุ่มเวลาที่เราออกไปหาเพื่อนข้างนอกคนเดียว เพื่อบีบให้เราอะทำตัวออกห่างจากเพื่อนไปเอง ซึ่งอันเนี้ยข้อเนี้ยเราเคยเจอเว้ย แต่คือเราไม่รู้ว่าแฟนเราเขาไม่ได้ชอบเพื่อนเรา หรือว่าแค่อยากมีเวลากับเราเฉยๆอะเพราะว่าตอนนั้นอะเราเรียนอยู่ใช่ปะแล้วเราต้องทำงานกลุ่ม แล้วแฟนเราก็เหมือนมารีบจะให้เรากลับบ้านด้วยจนเราแบบ เออจนเราต้องกลับจนเพื่อนบอกว่าเออกลับไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมาช่วยก็ได้ ซึ่งเรารู้สึก fail แล้วก็รู้สึกแย่มากๆ ต่อไปอย่างที่สี่นะคะ ก็คือ ครอบครัวของเจ้าของคอมเมนต์เนี่ย เขาไม่ชอบแฟนคนนี้เลย โอเค ต่อไปอย่างที่ 5 นะคะ ก็คือ แฟนของเขาเนี่ยมักจะทำให้เขารู้สึกว่าดูโง่หรือว่าดูงี่เง่าอยู่บ่อยๆ แม้จะไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แต่ก็มักจะทำเหมือนว่าสิ่งที่เจ้าของคอมเมนต์ชอบหรือทำเนี่ยมันเป็นเรื่องตลก หรือใช้สีหน้าที่แบบค่อนข้างดูถูก อย่างเช่น ยิ้มแบบเหยียดๆหรือว่ากรอกตาใส่ ซึ่งพอเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นบ่อยๆ ใช่ปะเจ้าของคอมเมนต์เนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาลดความมั่นใจในตัวเองลงเรื่อยๆ ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ มันดูตลกจริงหรือเปล่า เหมือนทำให้เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจหรือ insecure กับตัวเองและสิ่งที่เราชอบและสิ่งที่เราทำต่อไปนะคะ อย่างที่ 6 แล้วว่าหลายๆคนน่าจะ relate ก็คือแฟนชอบเปรียบเทียบเรากับคนอื่น ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์ที่เขาเคยเจอเนาะเขาบอกว่าแฟนเขาเนี่ยตอนคบกันน่ะชอบเอาเขาไปเปรียบเทียบกับผู้หญิงคนอื่น รวมถึงแฟนเก่าด้วย แล้วก็มักจะแซะเจ้าของคอมเมนต์ในเรื่องของน้ำหนักตัวบ่อยๆ แล้วก็ข้อสุดท้าย ข้อนี้เรารู้สึกว่ารับไม่ได้อย่างแรงเลยก็คือเขาบอกว่าเวลาทะเลาะกันน่ะ เขาจะไม่ได้แบบว่าทะเลาะกันเพื่อปรับหรือเห็นเราเป็นคนรัก แต่เขาจะทะเลาะกันเพื่อเอาทำให้เราร้องไห้หรือเสียใจมากๆ เขาถึงจะยอมหยุด
อ่ะฟังมาถึงตรงนี้แล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะแต่สำหรับเราเนาะเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคเลย ตั้งแต่ข้อที่1แล้วเราก็ระดับความ toxic อ่ะมันก็ไล่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างแบบข้อ2อย่างเงี้ย gaslighting เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่โอเคอ่ะมันทำให้เราสงสัยในตัวเองแล้วเราคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำอ่ะมันผิดหรือเปล่า แต่สิ่งที่เขาพูดมันอาจจะถูกก็ได้นะ แล้วพอเราสงสัยตรงเนี้ยไปเรื่อยๆ มันทำให้เราออกมาจากความสัมพันธ์นั้นได้ยาก แล้วก็ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเดาตัวเองยิ่งไปกว่านั้นอีกอะคือข้อ 5ทำให้เราดูโง่ใช่ปะ เออแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจ เรายิ่งเปรียบเทียบ เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ควรแล้วเราไม่ชอบ เพราะเราก็เคยโดนมาก่อน ก็ข้อ 7อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยคือเวลาทะเลาะกันน่ะ คือบางคนที่เราเจอมาใช่ปะ คนคุยหรือแฟนอะไรก็ตามอะ เรารู้สึกว่าเวลาทะเลาะกัน คนส่วนใหญ่พอเริ่มเห็นเราจะร้องไห้แล้วอย่างเงี้ยเขาจะรีบหยุดทันที แต่เขาไม่ได้จงใจทำให้เราแบบต้องเสียน้ำตาหรือแตกสลายก่อนอะ ซึ่งถ้ามีผู้หญิงคนนึงมาพูดหรือพิมพ์แบบนี้เรารู้สึกว่าเขาจะต้องรับรู้ได้ว่าแฟนเขาจงใจทะเลาะ แล้วแบบเอาเรื่องเขาให้ถึงที่สุดจนเขาไม่ไหวอ่ะแบบเนี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคถ้าคนรักกันจริงอ่ะ มันจะไม่ทำแบบนี้เว้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของเราเนาะทีนี้เรามาดูคอมเมนต์อื่นๆที่เขาเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้กันบ้างดีกว่าว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้าง โอเคคอมเมนต์นี้เขาบอกว่า อ่านแล้วรู้สึกว่าคุ้นจนอึดอัดเลยเพราะว่าแฟนเก่าฉันเนี่ยก็เคยทำพฤติกรรมแบบนี้ใส่เหมือนกันแต่ที่หนักกว่าคือถ้าแฟนฉันไปเห็นเขาคนนอกใจหรือว่าไปดูละครมาใช่ปะแล้วก็อินกับพฤติกรรมแย่ๆของผู้ชายมากๆเนี่ย แฟนฉันก็จะทำเหมือนกับว่าฉันเนี่ยเป็นคนผิด และจะต้องคอยมาขอโทษหรือว่าทำอะไรก็ได้ให้เธอรู้สึกดีขึ้น แล้วเจ้าของคอมเมนต์เนี่ยเขาก็เสริมอีกว่าถ้าวันไหนที่ คุณเริ่มกลัวการมาถึงของเขาหรือว่าเริ่มรู้สึกไม่อยากให้เขามาหา มันก็อาจจะแปลได้ว่าคุณควรที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นได้แล้วอ่ะฟังกันมาถึงคอมเมนต์นี้แล้วทุกคนมีความเห็นยังไงกันบ้างคะ แต่สำหรับเราเนาะเรารู้สึกว่าคอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะเปิดโลกของเรามากๆเลยเพราะว่าอย่างตัวเราไม่เคยเจอพฤติกรรมอะไรแบบนั้นละกันแล้วเราก็ไม่เคยทำด้วยแต่เราก็เคยเห็นพวกแบบคลิป ใน TikTok ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นแค่แบบมีมหรือล้อกันเล่นๆหรืออะไรแต่ที่เราเคยไปเจอมามันเป็นแค่ผู้หญิงฝันว่าแฟนนอกใจแล้วตื่นมาชวนแฟนทะเลาะเพราะคิดว่าแฟนนอกใจจริงๆหรือบางคนเขาอาจจะเป็นแบบคิดว่าฝันเป็นลางบอกเหตุอะไรแบบเนี้ยก็เลยตื่นมาทะเลาะกับแฟน แต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ advance ขึ้นกว่าเดิมมากๆคือแบบอันเนี้ยแค่ไปเห็นในทีวีหรืออาจจะรู้สึกโกรธ อินหรือเห็นข่าวหรือไปดูคลิปมาอย่างเงี้ยแล้วก็มาลงที่แฟนเลยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่โอเคมากๆเหมือนกับว่าเรา อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆเนาะเหมือนเราไปเจอแฟนคนอื่นเขาให้ดอกไม้กัน ในวันวาเลนไทน์แล้วแต่แฟนเราไม่ให้แต่พาเราไปกินข้าวแล้วเราก็รู้สึกว่าแฟนไม่รักเราเพียงเพราะว่าเขาไม่ได้ให้ดอกไม้เราเหมือนคู่อื่น หรือว่าเราไปเห็นเพื่อนโทรมาเล่าให้ฟังว่าแฟนนอกใจแล้วเราก็เอาไปลงกับแฟนเราทั้งๆที่แฟนเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แบบเนี้ยถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะโอเคไหมแต่สำหรับเราเราไม่โอเคแต่ถ้ามีครั้งที่แบบ สองสามอะไรเงี้ย เราอาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะรับไม่ไหว ประมาณนั้น แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งที่เขามาพิมพ์ต่อเลยว่า ใช่เลยแฟนของฉันเนี่ยก็มีทำพฤติกรรมแบบเนี้ยใส่ฉันเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างข้อ 5 กับข้อ 7 ทั้งทำให้ฉันรู้สึกว่าไร้ค่า แล้วก็ทะเลาะกันแบบตั้งใจที่จะบี้ให้พังอะ แต่ตอนนั้นฉันก็โง่เองแหละที่ทนอยู่กับเธอมาได้ตั้งนาน แต่พอกล้าหรือกลั้นใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นอะ เจ้าของคอมเมนต์เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าโล่งใจมากๆ โอเค เดี๋ยวเราจะขอ move ไปที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเลยนะคะ ก็คอมเมนต์นี้เขาได้พูดถึง 10 สัญญาณที่เขาน่าจะเคยเจอมาในความสัมพันธ์นี้เนาะ แล้วก็เขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรมากนะคะ ก็คือเป็นแบบ 10 ข้อมาเลย อ่ะ โอเค เราจะขออ่านให้ฟังเหมือนเดิมเนาะ ไปทีละข้อ ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าแฟนเขาเนี่ยไม่เคยลงแรงหรือให้เวลากับความสัมพันธ์เลยนะ แต่จะชอบมาบ่นว่าน้อยใจ เวลาที่เราไม่ยอมคุยกับเขา สรุปง่ายๆนะคะ ก็คือเอาแต่ได้แต่ว่าไม่เคยให้อะไรกลับมาเลย ต่อไปข้อที่2ก็คือเป็นคนที่มีทัศนคติลบตลอดเวลา คุยอะไรด้วยก็ไม่มีอะไรดีๆกลับมาเลย มีแต่เรื่องขัดแย้งแล้วก็ชวนทะเลาะได้ทุกวี่ทุกวัน ต่อไปข้อที่3นะคะ ก็คือเขาทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว และทำให้เรารู้สึกกลัวและกังวลไปหมดเลยเวลาที่จะต้องคุยกันหรือเจอกัน ข้อที่4ก็คือตัดสินคนเก่งมาก วิจารณ์เราเก่งที่หนึ่งเลย แต่พอโดนวิจารณ์กลับบ้าง หรือว่ามีคนมาเตือนตรงๆเนี่ยกลับรับไม่ได้ ต่อไปนะคะ ข้อที่5ก็คือล้ำเส้นความเป็นส่วนตัว ต้องมาคอยเช็คว่าเราจะโทรหาใคร คุยกับใคร หรือแม้แต่จะขออยู่คนเดียวสัก5นาทีอ่ะ เขาก็ยังทำให้เราไม่ได้เลย ต่อไปข้อที่6 เกือบทุกครั้งที่เขาโทรมาหรือว่าทักมาเนี่ย มักจะมีเรื่องให้เราช่วยหรือว่าต้องการบางอย่างจากเราเสมอเลยมากกว่าจะทักมาแค่คุยกันเฉยๆ ต่อไปข้อที่7นะคะ ก็คือถ้าเราทำอะไรให้เขารู้สึกว่าไม่พอใจ หรือว่าไม่ให้ในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย เขาก็จะเมินใส่ เงียบใส่ โทรไปไม่รับ ไลน์ไปไม่ตอบ จนกว่าเขาจะพอใจแล้วก็อยากจะคุยกับเราเอง ต่อไปนะคะ ข้อที่8 เขาไม่เคยขอโทษ หรือว่ายอมรับผิดใดๆ เพราะเขาคิดว่าตัวเองไม่ผิดตัวเขาถูกเสมอ ต่อไปข้อที่ 9 เขามักจะตั้งเงื่อนไขในการรักหรือการจะอยู่กับเรา เช่น เธอต้องทำแบบนี้นะ หรือต้องทำอันเนี้ยให้ฉันก่อน ฉันถึงจะยอมให้เวลากับเธอ และข้อสุดท้ายก็คือขู่ว่าจะเลิกทุกครั้งที่มีปัญหา คอมเมนต์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่มีคนมา reply ตอบแบบเยอะมากๆ แล้วก็ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ใช่ป่ะที่มาตอบอะจะตอบไปในทิศทางเดียวกันเว้ยก็คือ เนี่ยฉันก็เคยเจอเป็นนิสัยที่คุณว่ามาเนี่ยเหมือนแม่ฉันเลย บางคนก็บอกว่านิสัยที่คุณว่ามาทั้ง10ข้อเนี้ยเหมือนพ่อฉันเลย หรือบางคนก็บอกว่าเหมือนพี่สาวหรือเพื่อนฉันเลย หรือบางคนก็แบบเคยเจอกับแฟนเก่าอะไรเงี้ย แต่พอยที่ มาเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจในคอมเมนต์ที่มา reply ตอบก็คือความสัมพันธ์ toxic มันไม่ได้มีแค่กับคนรักอย่างเดียว มันมากับทุกความสัมพันธ์เลยโดยเฉพาะครอบครัว ความสัมพันธ์ไทย toxic ในครอบครัวเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเด็กบางคนโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้าง toxic แล้ว ในความ toxic ตอนนั้นที่เขาเจอบางคนเขาไม่สามารถออกมาได้ เขาต้องทำตัวให้คุ้นชินกับความ toxic ตรงนั้น ตั้งแต่เด็กมาจนยันโตเลย อะไรแบบเนี้ย ซึ่งวิธีแก้ของเราใช่ปะที่เราคิดออกมาได้คร่าวๆก็คือเลี่ยงการปะทะให้น้อยที่สุด หรือถ้าแบบพูดตรงๆได้อะ เขามีความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นคนในครอบครัวเราลองพูดตรงๆก่อนว่าสิ่งที่เขาทำกับเราอะเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเลย เขาทำให้เรารู้สึกเสียใจยังไง เราว่าถ้าเขารักเรามากพอหรือแบบเขามีความเข้าใจอยู่บ้างเขาจะ soft ลงให้เราเว้ย แต่อันนี้ก็แล้วแต่ครอบครัวนะ แต่สำหรับเราอะเรารู้สึกว่าเราใช้วิธีนี้การอ่อนโยนอะไรเงี้ยมันได้ผล แล้วถ้าทุกคนไปใช้แล้วมันเป็นยังไงกันบ้างก็มาเล่าให้เราฟังกันได้นะคะแล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลย เขาบอกว่าตอนที่คบกันอยู่เนี่ยมันยากมากๆเลยนะที่จะรู้ตัวว่าเขาเป็นคน toxic เพราะถึงแม้ว่าเขาจะทำนิสัยแย่ๆหรือ toxic ใส่เราแค่ไหนเนี่ย แต่เขาก็ยังดูรักเรามาก แล้วก็พยายามทำทุกอย่างเลยเพื่อให้คบกันต่อได้ อย่างเช่น พยายามง้อ พยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วอาจจะทำไม่ได้ก็ตาม เพราะบางคนต่อให้เขา toxic ใส่เรา แต่มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักเราอะทุกคนนึกออกปะ บางคนเราทำไปเพราะรักเราอยากได้ความรักด้วยซ้ำ แล้วก็บางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เขาทำมันคือ toxic อันนี้ไม่ได้จะเข้าข้างคนที่ทำกระทำ toxic นะ เพราะบางคนทำแบบรู้ตัวก็มี แต่เราก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ toxic ในความสัมพันธ์เหมือนกัน แล้วเราก็ทำไปโดยที่เราไม่รู้ตัว พอรู้ตัวอีกทีก็คือความสัมพันธ์มันจบไปแล้ว แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งที่เขามา reply ตอบคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอเหมือนกันเลย ยกเว้นข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 นอกนั้นก็คือคำอธิบายแฟนเก่าเขาเดะเลย แต่เชื่อปะว่าขนาดเลิกกันมา 6 เดือนแล้วอะฉันก็ยังโง่คิดถึงเธอแทบบ้าอยู่เลยอะฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงกันบ้าง สงสัยกันไหมว่าทำไมแฟนเก่าบางคนเลิกกันไปตั้งนาน แล้วเขาก็โคตร toxic เลย แต่ใจเรามันก็ยังไปคิดถึงแต่เรื่องดีๆของเขา หรือแบบยังคิดถึงเขาอยู่อะถึงแม้จะรู้ว่าเขา toxic ซึ่งถ้าใครสงสัยอันนี้อยู่นะ มันมีคอมเมนต์หนึ่งที่เราจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ ซึ่งคอมเมนต์เนี้ยสามารถตอบคำถามนี้ได้แบบถูกต้องมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวเราอ่านให้ฟังนะคะ คนนี้เขาบอกว่าที่มันเป็นแบบนี้เนี่ย นั่นเป็นเพราะว่าคุณเกิดสภาวะ trauma bond ซึ่ง trauma bond เนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาแบบหลายปีมากๆกว่าจะฟื้นตัวได้ แล้วเจ้าของคอมเมนต์ที่เขามาตอบเนี่ยเนาะเขาบอกว่าเขาแนะนำให้จดจำแต่เรื่องแย่ๆของเธอ แล้วก็ move on เดินหน้าต่อไปซะ ซึ่งวิธีการที่ว่าให้คิดถึงเรื่องแย่ๆอะเราเคยใช้นะ แล้วมันก็ได้ผลสำหรับเรา แต่เราเคยแนะนำคนอื่นบางคนก็รู้สึกว่าเกลียดไม่ลง อันนี้ก็คือแล้วแต่คนเอาไปลองปรับใช้กันเองนะคะ แต่เราขอมาขยายความกลับมาที่คำว่า trauma bond นิดนึง trauma bond คืออะไร trauma bond เนี่ยมันคือแปลว่าความผูกพันจากบาดแผลทางใจ ซึ่งสรุปให้ฟังง่ายๆเลยเนาะก็คือเป็นภาวะที่เหยื่อมีความผูกพันทางอารมณ์อย่างแน่นแฟ้นและตัดไม่ขาดกับผู้ที่ทำร้ายตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือว่าทางจิตใจก็ตาม เหมือนทุกคนเคยเห็นในหนังปะพวกในหนังสมัยก่อน พวกจำชื่อเรื่องไม่ได้ที่นางเอกถูกขังไว้กับพระเอกที่ทำร้ายเรา นางเอกพระเอกที่เป็นคนร้ายพวกจำเลยรักหรือแบบโฉมงามกับเจ้าชายอสูรที่เจ้าชายอสูรแม่งจับพ่อตัวนางเอกไปแล้วจับนางเอกไป แล้วพอไปอยู่ด้วยกันน่ะนางเอกเกิดความรักเหยื่อขึ้นไอ้รักคนร้ายเข้ามาเฉยเลย แล้วหรือบางทีที่เราเห็นข่าวว่า แฟนผู้หญิงโดนแฟนทำร้าย แต่พอคนพลเมืองดีไปช่วย ผู้หญิงกลับฟ้องพลเมืองดีกลับว่าไปทำร้ายแฟนเขาคนรักเขาอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยเรารู้สึกว่าแปลกเนาะว่าเอ้ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้ แต่มันคือภาวะที่คนหนึ่งอ่ะเขาเสพมีความพอเวลาเราอยู่กับใครมากๆใช่ปะสมองเรามันจะใช้เขาเรียกอะไรหลั่งออกซิ ไอสารฮอร์โมนแห่งความผูกพัน ออกมา แล้วพอมันหลั่งตัวนั้นออกมาเราก็จะรู้สึกว่าผูกพันมีความรู้สึกดีๆกับคนนี้มากขึ้น ทั้งๆที่ตอนแรกเราไม่ได้รัก แล้ว อย่างที่บอกไปพอเราอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic มากๆ แล้วเขาทำอะไรที่มันดีกับใจเราขึ้นมาหน่อย อย่างเช่น เอาอาหารเอาข้าวมาให้เรากินทำอะไรให้เรารู้สึกว่ามันเป็นความรักความแบบความสุขเป็นรางวัลอะไรเงี้ย เราจะรู้สึกดีมากๆ แล้วเราจะเสพติด เราจะคอยมองหาความไม่ดีจากเขาอะเพราะบางคนทำไม่ดีกับเรามาหนักๆใช่ปะแล้วเขาก็พยายามง้อให้เราอยู่กับเขาต่อ เราก็จะเสพติดรางวัลตรงนั้นที่เขาคอยป้อนมาให้เล็กๆนิดน้อยนิดเดียวนะคะ ไม่มั่นใจว่าอธิบายแล้วทุกคนฟังเข้าใจไหม ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย ก็มาคอมเมนต์ถามกันได้เนาะหรือว่าไปลองหาข้อมูลเพิ่มต่อก็ได้เหมือนกัน โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ ส่วนใครฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง หรือใครเคยเจอความสัมพันธ์ไหนที่แบบ มันโคตร toxic เลยแล้วมันมีสัญญาณ red flag ประมาณนี้ประมาณนี้เอออยากจะมาแชร์ให้เราฟังหรือแบบให้คนอื่นฟังก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แน่นอนว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเนาะโอเค คลิปนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากให้ พูดเรื่องอะไรอีกประเด็นไหนอีกก็มาแชร์กันได้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย